บ่แม่นถาวร
ถาวร 3 วัน ได้ซื้อหยังเนี่ย
เติมนี่เลย
หมดตัวแม่จ้า ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม
เป็นกูแม่ง
เงินแล้วก็เงิน
โอ้ เล่น 4-4 เลย
สี่
4 นะ
แรงใหญ่
เล่นแรงใหญ่
แรงใหญ่และโกใหม่
โมน
ขึ้นไดก่อน
เอาอันนี้มาก่อน
โอ้ มันล้นแม่ง
แทงมือเบาอะ
โอ้ย มันดีเลย เดนโมเป็นอะไรครับ
เป็นกี
โอ้ย ตำดูด ใช่เลย ไปตำดูดดีกว่า
มน
ฮะ ฮะ
เอา
เอ้ย หมูอ่ะ
เผาแม่ง
โอ้โห แม่ง แม่ง
เบลเลยหมดเกิน
กดเริ่มเลย
ใช้ อันนี้ใช้ชาร์จกูอยู่
อย่าง
หมด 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 หมดตัวแล้วใจจนเป็นเกย์
เป็นตำรวจ
โอ้ หมดละ
โอ้ แม่งลูกกูเหี้ย ตังค์ 10 บาท หาย ไอ้โม มึงเอาตังค์ 10 บาทไป
บ่มี
เนี่ย กูทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานขึ้นร้าน
ทิ้งไปไหน แมวแดกอะ
น้ำมะพร้าว
วันนี้สิโคตรแปลก ไอ้สิบมาเลย
มันอยู่ร้านในกล้องเนาะ มันซ่อมรถอยู่
ไอ้สิติ
ฮะ
มาซ่อมรถ
ไอ้เสี่ยวตังค์แถมสอง
ตอนท่านยังเห็นรถจอดอยู่บ้านเลย มารถ มาเอาไปแล้ว ตำดู
ไอ้เซม
ตำดูด
ดูดดำ
ตำดูด ตำดูด หมดใจ
มึงคิดว่าแสงนี้กับแสงของกูอันไหนจะเร็วกว่า
มันพอๆ กันแหละ
เซม เซม นี่คือความเชื่อ
พอๆ กัน
ไอ้เซม
ไหนเร็วกว่า
ไอ้เซมนี่คือความเชื่อ ไอ้มนต์ตอนเด็กอะ
สายประเทศจีนเร็วสุด เชี่ย เปลี่ยนแบตเลย
ถ้าชาร์จแบตด้วย power bank แบตจะมาเชื่อม
อันไหนวะ
เชื่อม
เออ
แบตมันมาเชื่อม
โอ้ เน็ตกูปิง 200
ไอ้มนเสียบหูไหนก็ได้ไหมเนี่ย
หูเสียบสอง
เสียบดูไอ้มน
เสียบ
เสียบสองหู ตูตำดูด
โดดพลิกเลย
ตำดู
โดดพลิก โดดพลิกนะโม
โอ้ย บ่เห็นแล้วนั่นแบบพี่
เออ บ่เห็น
บ่เห็น
เออ
หมดตัวเลย
ชิบหายละ หมดตัวเลยหมอกจนเป็นกู
หมอกโจ เน็ตกูปิง 400 เอาดี
จน จน
บ่ตึงฉี
โอ้ 500 แล้วครับพี่น้อง กดอะไรไม่ไปแล้ว
กูได้ปืนเทพ
เอาแล้ว กดอะไรไม่ไปแล้ว เรา
แกะมน กดอย่างบ่ไปแล้ว
เออ ไอเราก็หมกสัญญาณไว้ไง ทีนี้ก็ไปกันหมด
เราก็ใช้
เออ กูโดน กูยิงมันล้มแล้ว มันชนกู มันซ้ำ เร็ว กูต้องไล่เหี้ยมันมาสามคนละ แม่งเอ้ย มาช่วยกูเลย หมุนกับหมาหมุน ตอนนั้นมีคนอะที่กูตายอะ ยายหมุน โตไม่
อ้าว กูตายได้วะ
ไม่